คุณรู้สึกอาย รู้สึกไม่มั่นใจ เวลาโดนล้อเลียนว่าพูดภาษาอังกฤษสำเนียงไทยไทย รู้สึกอาย รู้สึกไม่มั่นใจ เวลาโดนล้อเลียนว่าผิวดำไม่ขาวเหมือนกับหลายๆคนที่เขาผิวสวย หรือเปล่าคะ คุณ Safwat Saleem เป็นชาวปากีสถานที่มาทำงานในสหรัฐอเมริกา เขาเป็นคนที่เป็นศิลปินที่สร้างการ์ตูนแอนิเมชัน แล้วก็ออกแบบกราฟิกต่างๆนะคะ ได้รับเชิญมาพูดในรายการ TED Talk เมื่อปี สองพันสิบหก มียอดวิวไม่สูงค่ะ แค่ หนึ่งจุดหก ล้าน แต่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ให้กับคนหลายๆคนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่โดนล้อเลียน คุณซาลิมนั้นได้ยกตัวอย่างว่าตอนเด็กๆเขานั้นเป็นคนที่ติดอ่างนะคะ ไม่กล้าพูด แม้แต่ในห้องเรียนก็ไม่เคยพูดสักคำหนึ่ง การแนะนำตัวในห้องนะคะ ยิ่งมีคนเยอะๆนี่เกลียดที่สุดเลยทำไม่ได้ และถ้ามีเสียงโทรศัพท์มาก็จะวิ่งเข้าไปในห้องน้ำเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรับโทรศัพท์ ไม่ต้องพูดกับใคร สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ฝังใจเข้ามา แต่เมื่อเขาโตขึ้นเขาก็รักงานแอนิเมชันมาทำการ์ตูน วิดีโอแรกที่เขาทำนั้น เขาก็พากย์เสียงการ์ตูนเข้าไปนะคะ พากย์เสียงไป เขาก็พยายามเลือกเสียงที่แย่ที่สุด แย่น้อยที่สุด คือพยายามเลือกเสียงที่แย่น้อยที่สุด เพราะว่าเขาเป็นคนปากีสถานไม่ใช่คนอเมริกัน เขาก็พยายามเลือกสิ่งที่เขาเห็นว่าดีที่สุดไปแล้วนะคะ ซึ่ง feedback มานั้นแรกๆก็ดี แต่ตอนหลังก็มีคอมเมนต์มาว่าสำเนียงเหมือนคนอินเดีย ฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่ชัด เหมือนกับคนอมเนยอมถั่วไว้ในปาก สิ่งเหล่านี้มันล้อเลียนเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขานั้นไม่อยากทำวิดีโอที่สองอีกเลยนะคะ เขาไม่อยากทำเลย แต่เขาก็มาได้คิดว่าสิ่งที่คนมองว่าเขาทำแบบนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ปกติ คนไม่คุ้นเคยกับเสียงแบบนี้ แต่คนที่ส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยกับเสียงที่เป็นแบบอเมริกันคือความปกติ เพราะฉะนั้นเขาก็มาคิดว่าปกติคืออะไร เขาก็มาดูประวัติศาสตร์นะคะว่ากวีกรีกสมัยโบราณเลยนะคะ รู้จักสีไม่กี่สีเท่านั้น ในงานเขียนนะคะ ก็เขียนบอกว่าทะเลสีไวน์แดงนะคะ ทะเลสีแดง คนสีเขียว แล้วก็แกะสีม่วงนะคะ เพราะว่าเขารู้จักแค่ สองสามสีเท่านั้น แม้แต่จีนหรืออินเดียโบราณ ก็เหมือนกันนะคะ รู้จักสีไม่กี่สี คนกรีกนั้นเพิ่งจะมารู้จักสีฟ้าเมื่อไม่กี่ร้อยปีมานี้เอง เขารู้จักสีเพราะว่าเขาเห็นมัน เขาสร้างมันได้ อะไรที่เขายังไม่สร้างหรือสร้างไม่ได้ ไม่รู้จักเขาก็จะไม่เห็นค่ะ แม้แต่อยู่รอบตัวเขาก็ไม่เห็น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สนับสนุนว่าอะไรที่เราเห็นนั้นเราก็มองว่าปิว่าปกติ แต่หลายสิ่งที่เรายังไม่เคยเห็น เราสร้างมันไม่ได้ เราก็คิดว่ามันไม่ปกติ คุณซาลิมยกตัวอย่างว่า ถ้าเห็นมีคำเขียนนะคะ ที่ผิดผิดถูกถูกเยอะๆ ก็มักจะคิดว่าเป็นคนดำเขียน มักจะคิดว่าเป็นปกติถ้าเด็กผู้หญิงหรือคนผิวสีสอบตก จะรู้สึกว่าปกติถ้าคนขาวได้รับการจ้างงานมากกว่าคนดำ ถ้ามีชื่อเวลาใบสมัครส่งมานะคะ ถ้ามีชื่อคนขาว ก็มักจะได้รับการเข้าสัมภาษณ์แล้วก็ได้งาน แต่ถ้าชื่อเป็นคล้ายๆคนดำก็อาจจะถูกโยนทิ้งไป ไม่ได้รับการจ้างงาน นี่คือความรู้สึกของคนที่นี่คือรู้สึกว่าปกติ คนที่ส่วนใหญ่นะคะ จะมีความรู้สึกว่าอยากจะคือลำเอียง อยากจะเข้าข้างกับคนที่เขาคิดว่าปกติ คิดว่าเป็นคนพวกเดียวกัน คุณซาลิมเมื่อเข้าใจโลก เข้าใจความคิดของคนอื่นแล้ว คุณซาลิมก็เลยแทนที่จะเลือกการยอมแพ้ เขากลับเป็นการที่จะสู้ต่อไป คือทำวิดีโอชุดที่สอง ก็พยายามที่จะใช้สำเนียงเขาเนี่ยแหละค่ะ ถึงแม้จะโดนล้อยังไงก็ตามเขาจะทำอยู่ เพราะเขาเข้าใจคนว่าที่คนคอมเมนต์มา เพราะคนยังไม่คุ้นเคย คนยังไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเห็นกับสำเนียงแบบนี้ ต้องให้เวลาเขาสักหน่อยค่ะ เรื่องนี้คุณซาลิมก็ได้สรุปว่าสิ่งที่คนเหมือนกันนะคะ คือความหวัง ความฝัน ความกลัว ทุกอย่างเนี่ยคนเหมือนกัน แต่อะไรก็ตามที่เรายังไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้จัก เราก็จะรู้สึกว่าผิดปกติ น้องๆคะ ต่อไปนี้นะคะ ถ้ามีใครที่มาบอกเรานะคะว่าเราไม่ปกติหรือเราทำได้ไม่ดีนะคะ จงเชื่อมั่นในตนเองค่ะ ว่าเรานั้นทำได้นะคะ สิ่งที่เขาไม่เคยเห็นนั้นต้องใช้เวลานิดหนึ่งเขาถึงจะเข้าใจ คุณซาลิมนั้นได้ใช้เทคนิคการพูดในที่ชุมชนได้เป็นอย่างดีนะคะ เขา เริ่มเปิดคำพูดด้วยการเล่าเรื่องความกลัว ความติดอ่าง ความโดนล้อเลียนเขาในเด็กสมัยเด็กๆทำให้เขาขาดความมั่นใจ ในเนื้อเรื่องเขาก็ได้เล่าประสบการณ์ของเขาว่าเขาทำงานแอนิเมชันเขาก็โดนล้อ โดนล้อเลียนเรื่องสำเนียง แต่เมื่อเขาคิดได้ เขาก็ทำใจและเขาก็สู้นะคะ ยอมสู้จนกระทั่งนี่แหละค่ะ เขาได้รับเชิญมาพูดในรายการ TED Talk เขาก็สรุปสุดท้ายว่า คนเรานั้นก็จะต้องไม่ยอมแพ้นะคะในสิ่งที่เราทำอยู่ และก็สักวันหนึ่งทุกคนก็จะเข้าใจเรา เห็นว่าเรานั้นเป็นสิ่งที่ปกติ น้องๆคะ อย่าได้กลัว อย่าได้ขาดความมั่นใจในตัวเอง สักวันหนึ่งนะคะ เราก็จะทำได้เหมือนคนอื่น แล้วก็สิ่งที่เขาไม่เคยเห็น เขาก็จะยอมรับต่อไป นี่คือสิ่งที่ได้จาก TED Talk ของคุณซาลิมที่พูดไว้ในปี สองพันสิบหก ลองไปเปิดดูนะคะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนได้ดีทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ